ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะครับ 419,000 บาท พิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ ทั้งใน Facebook และ YouTube ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ลดได้เลยอีก 20,000 เหลือเพียง 399,000 บาท
ทุบราคากันไปเลย ลดกระหน่ำ summer sale เหลือเพียง 379,000 บาท
ผิวพรรณที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นสีเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับ มีสะเก็ดหินบ้างประปรายกันชนหน้านะฮะ น่าจะต้องทำเนาะ มีชิ้นนี้นะฮะ อาจจะต้องทำเนาะ รอยค่อนข้างลึกนะครับ นี่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะฮะ Mazda 2 Sky Active เบนซิน 1.3 นะครับ 2017 ฮะ แล้วไมล์น้อยมาก ๆ เลยนะ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง วันนี้มีท่านผู้ชมเรียกร้องมาบอกมี Mazda 2 บ้างไหมเครื่องเบนซิน เพราะว่าได้ยินมานานแล้วว่าประหยัดมาก ๆ เลย เลยรีบเอามาให้ดูกันก่อนเลยนะ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับผิวพรรณเดิมหมดทุกชิ้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะว่าสภาพจะเป็นยังไงนะฮะ คันนี้นะครับโมเดลผลิตเนี่ยปลายปี 2016 ก็จริงนะฮะแต่ลูกค้าซื้อหน้าโชว์รูมเนี่ยต้นปี 2017 จดทะเบียนก็ 2017 ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะฮะของเครื่องเบนซินหรือที่เรียกว่า 1.3 High Connect รถใหม่ป้ายแดง 620,000 บาทนะครับ อายุรถ 4 ปีกับเลขไมล์ 50,000 กิโลเมตร เป็นสีน้ำตาลนะครับ หรือที่เรียกว่าสีแชมเปญผิวพรรณที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นสีเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับ กระจังหน้าด้านหน้านะฮะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย แล้วก็ตกแต่งด้วยคิ้วที่เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ลายคาร์บอนเคฟลานี่เป็นของโรงงานเขาแต่งมาเลยนะครับ จะให้อารมณ์ความรู้สึกสปอร์ตมากๆ ทรงค่อนข้างวัยรุ่นนะฮะเป็นฮัชแบ็ก5ประตูด้วยนะครับ ไฟหน้านะฮะเป็นโคม multi-reflector นะฮะ ข้างในก็จะมีสีดำเท่ๆเลยนะครับ มาส่วนของฝาโปร่งกันก่อนนะ ฝาโปร่งเนี่ย มีสะเก็ดหินบ้างประปรายแต่ไม่เยอะนะฮะ ดูภาพรวมแล้วสวยไม่แนะนำให้ทำนะ เดี๋ยวขัดขึ้นมาดีกว่า ส่วนกันชนหน้านะฮะ น่าจะต้องทำเนาะเพราะว่ามีรอยตรงนี้ค่อนข้างลึกนะครับ เดี๋ยวชิ้นนี้เวลาทำก็อาจจะต้องทำทั้งชิ้นแหละนะแต่ให้ดูก่อนว่ามีรอยแค่นี้นะ ตัวล้อแม็กกันต่อนะฮะ ลายสเปคเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวแรกก่อน minor change ก็จะได้ล้อแม็กลายนี้เป็นแม็กอลลอยสีเทา ล้อแม็ก4รูพร้อมกับดิสเบรกนะครับ ตัวยางนะครับ ปี 2019 สัปดาห์ที่ 36 ปี 2019 นะฮะ เป็นยาง 19565 R15 ครับ ล้อแม็กขอบ 15 นะฮะ ยางถือว่าใช้ได้นะครับ ดอกยังลึกยังสวยยังคมยังนิ่มใช้ได้อีก 2 ปีสบายๆ ตัวล้อแม็กไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรนะครับ เรียบร้อยสวยงามดีนะครับ ผิวพรรณแก้มนะครับ น่าจะไม่ต้องทำนะครับเพาะไปยังบางๆ ประตูมีริ้วมีรอยตรงนี้นิดหน่อยนะครับ มีรอยตรงนี้อาจจะต้องทำนะฮะชิ้นนี้แต่ว่ามีแค่นี้จริงๆนะจริงๆเราก็ไม่ค่อยอยากทำนะเพราะที่เหลือมันสวยมาก แต่ว่ารอยมันค่อนข้างลึกชิ้นนี้ก็คงจะต้องทำให้นะครับ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะมี Smart Entry ให้ทั้งสองฝั่ง มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถกระจกมองข้างเรียบร้อยดีไม่ต้องทำอะไร ภาษีเพิ่งต่อไปโอ้เพิ่งต่อไปนะฮะหมดอีกทีมิถุนายนปีหน้าใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ฟิล์มจากเจ้าของเดิมมาให้ก็ยังสวยใช้ได้มีกันสาดจากเจ้าของเดิมมาให้หลังคาน่าจะไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวล้างให้อย่างเดียวนะฮะเรียบร้อยดีเสาอากาศแบบมาตรฐานทั่วๆไปประตูหลังมีรอยนิดนึงนะฮะน่าจะ ขัดเอาดีกว่านะครับรอยไม่เยอะนะครับที่ชิ้นนี้ถือว่าผิวเดิมชิ้นหลังนี่ไม่ทำดีกว่านะทำเฉพาะประตูหน้าละกันนะครับผิวค่อนข้างเดิมสะโพกหลังฮะมีรอยขนแมวขีดข่วนนิดหน่อยเดี๋ยวถ้าขัดออกก็ขัดนะครับ จะได้ไม่ต้องไปทำให้มันเสียรถถ้าขัดออกก็ขัดไปนะครับถ้าไม่ออกก็เดี๋ยวก็ต้องทำนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเดี๋ยวจะพยายามขัดให้ก่อนล้อแม็กนะครับด้านหลังจะเป็น ดัมเบรกนะครับแล้วก็เป็นแม็กอลลอยสีเทาสวยงามนะครับยางปี 19 นะครับแต่ดอกถือว่ายังลึกยังสวยมากนะครับก็ใช้ได้อีก2ปีสบายๆล้อแม็กเรียบร้อยดีนะไม่มีถลอกอะไรนะครับโครงสร้างฮะซอกในประตูฮะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับซอกในประตูเดิมหมดนะครับเดี๋ยวยังไงโครงสร้างขออนุญาตให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะฮะว่าเดี๋ยวเราล้างเสร็จชุดใหญ่คงจะมารีวิวจัดเต็มกันให้อีกรอบนึงวันนี้เรามารีวิวด่วนกันก่อนนะให้ท่านผู้ชมที่สนใจใครมั่นใจจองกันเข้ามาได้เลยนะเม็ดอาร์คสวยงามจะได้ไม่ต้องรอเพราะบอกเลยมาด้า2ขายดีมากนะฮะ เพราะว่าประหยัดจริงๆนะครับเทคโนโลยี Skyactiv ประหยัดสุดๆ23 โลลิตรฮะบอกเลยว่าฮอตจริงๆเข้ามากี่ทีหมดตลอดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเสานะครับเสากลางเม็ดอาร์คสวยงามนะครับน็อตเดิมหมดทุกชิ้นนะครับน็อตเดิมหมดทุกตัวไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับใครสนใจอย่าช้านะแล้วได้ส่ง5ประตูบอกเลยว่า5ประตูนี่ฮอตยิ่งกว่า4ประตูอีกนะซอกในประตูเชิญดูกันได้เลยนะฮะ หลังคา กันต่อนะฮะเม็ดอาร์ค สวยงาม ดึงแค่นี้ละเหนียวแล้วกันสะโพกหลังเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ สวยมากผิวเดิมหมดนะฮะยังไม่เคยผ่านการทำสีนะแต่จบคลิปนี้คงจะต้องเก็บสีให้นะตามริ้วตามรอยที่รีวิวฝาโปร่งหลังน่าจะไม่ต้องทำอะไรนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรกันชนหลัง มีไหมกันชนหลังก็ไม่มี กันชนหลังไม่มีรอยนะฮะเดี๋ยวขัดให้อย่างเดียวไม่มีรอยอะไรนะครับเปิดมาแล้วนะครับทรงฮัชแบ็กเท่ๆแบบนี้ ตะเข็บเดิมหมดนะฮะเม็ดอาร์คสวยงาม หัวน็อตเดิมหมดนะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นกระจกเดิมของ Mazda มีฟิล์มมีไล่ฝ้าเม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บสวยงามด้านหลังเปิดมาแล้วนะครับโอ้ผิวแห้งๆเดิมๆนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะฮะก็ยังดูสะอาดสะอ้านสวยงามเคาะไปบางๆใสๆมีล้ออะไหล่มีอุปกรณ์ถอดล้อมีแม่แรงให้นะครับแนวซิลิโคนลายเดิมหมดเนาะ มาต่อที่แถบขวาดูภาพรวมก่อน แถบนี้อาจจะขัดได้นะฮะน่าจะไม่ต้องทำนะครับไม่น่าจะต้องทำอะไรมี ตรงนี้มีลักยิ้มหน่อยเดี๋ยว มีชิ้นนี้นะฮะอาจจะต้องทำเนาะรอยค่อนข้างลึกนะครับ มีบานนี้และอันนี้ขัดเอาละกันนะฮะรอยไม่ลึกนะครับภาพรวมสวยเดี๋ยวบานหน้าขัดบานนี้ทำละกันสะโพกขวาขัดได้นะฮะที่มีขนแมวนิดหน่อยน่าจะพอขัดได้เดี๋ยวขัดเอาละกัน ล้อหลังนะครับก็ถือว่าขับเก่งใช้ได้ไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลอกอะไรแล้วก็ยางปี 2019 ดอกก็ถือว่ายังเหลือเยอะใช้ได้อีก2ปีสบายๆนะครับ ล้อหน้าขวานะฮะ ก็เรียบร้อยดีไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลอกอะไรนะครับยางปี 2019 ดอกก็ยังสวยยังลึกนะครับยังคมใช้ได้อีก2ปีสบายๆกระจกข้างฮะ อันนี้มีถลอกหน่อยเดี๋ยวแต้มสีให้ละกันนะครับนิดหน่อยเดี๋ยวใช้แต้มเอาละกันจะได้ไม่ต้องไปรื้อนะครับ มือจับมี Smart Entry ให้ทั้งสองฝั่งมีฟิล์มมีไล่ฝ้าให้อ้าวล็อกอีกนะครับโครงสร้างหลักนะครับ เม็ดอาร์คฮะ สวยงาม หลังคาครับ เม็ดอาร์ค อยู่ครบ เสากลางเชิญดูได้เลยฮะซอกในเดิมหมดซ้ายขวาประตู4บานหน้าตาเหมือนกันหมดนะครับ เสากลางฮะน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยพ่นนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยพ่นตัวอักษรคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะเก่านะครับแผ่นเพลทรุ่นนี้อยู่ฝั่งคนขับนะฮะเป็นสติกเกอร์นะครับบ่งบอกเลขตัวถังนะครับ MM8D ลงท้ายด้วย W241434 ผลิตและประกอบที่ประเทศไทยเม็ดอาร์คที่เสาด้านข้างเม็ดอาร์คสวยงาม หลังคาฮะ เม็ดอาร์ค อยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อไปเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.3 ลิตรที่เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะฮะเพราะว่าประหยัดจริงๆฮะ23 โลลิตรเป็นไปได้ยังไงกับเทคโนโลยี Skyactiv นะ โอ้โหไม่แปลกใจเลยนะฮะยอดขายป้ายแดงนี่แซง Honda ไปแล้วนะฮะสำหรับ Mazda นี่ยังไม่ได้ล้างไม่ต้องตกใจนะฮะให้ดูกันก่อนว่าเดิมๆนะฮะรูคมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับรูคมน็อตเดิมไม่มีขยับเบ้าโช้คสวยงามหน้าตาแบบนี้นะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับอาจจะดูยากนิดนึงนะแต่ว่ารับประกันไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แต่ 50,000 กิโลเมตรแบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้นะครับ ถ้าไม่เกิน6เดือนก็ไปตามนี้ถ้าเกิน6เดือนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับเบ้าโช้คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันนะฮะยังไม่ได้ล้างอาจจะดูยากนิดนึงนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับซอกในเดิมหมดฝาโปร่งก็น็อตเดิมนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับ โลโก้ Mazda ตรงนี้คมๆเลยนะครับนี่นะรูกลมคมกริบฝาโปร่งเดิมหมดนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนไม่เคยแกะไม่เคยพ่นฝาโปร่งแท้โลโก้ Mazda คมๆเลยเดี๋ยวล้างขึ้นมาก็จะใสวันนี้รีบรีวิวด่วนให้ดูก่อนเผื่อใครสนใจน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมคมกริบอ่ะดูห้องโดยสารกันต่อไป สเปคเดิมจริงๆจะเป็นเบาะผ้านะฮะเจ้าของเดิมให้มาเป็นเบาะหนังเทียมนะครับสีดำได้สีแดงนะฮะ มีขาดเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวชิ้นนี้จะเปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยน 2 ชิ้นให้ละกัน พวกนี้ยังสวยใช้ของเดิมไปนะครับ เบาะเป็นเบาะธรรมดานะฮะ เดินหน้าถอยหลังแบบ manual เป็นสีดำได้สีแดงนะพวงมาลัยถือว่าสวยงามนะครับ เรียบร้อยแผงประตูอะไรไม่ต้องทำนะฮะแผงประตูเรียบร้อยดี เดี๋ยวฟอกและทำความสะอาดขึ้นมาจะสวยใสยิ่งกว่าเดิม เท่าที่รู้รู้สึกขับคนเดียวนะฮะ เป็นสาวโสดขับคนเดียวด้านหลังนี่ไม่มีใครนั่งนะครับหัวหมอนครบ 3 ตำแหน่งนะครับเบาะก็ท่านเจ้าของคนแรกก็ทำมาให้เราเรียบร้อยแล้ว แผงประตูนะฮะเรียบร้อยสวยงามดี เดี๋ยวฟอกขึ้นมาจะสะอาดยิ่งกว่านี้นะฮะตัวเนื้อเบาะครับเดี๋ยวฟอกขึ้นมาก็จะสวยใสยิ่งกว่านี้นะฮะประตูหน้าซ้ายแผงประตูก็เรียบร้อยดีนะฮะเพราะเท่าที่รู้ไม่มีใครนั่งนะท่านเจ้าของเดิมขับอยู่คนเดียวเบาะสวยงามเดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าไปมาตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะ มีกุญแจ immobilizer แล้วก็กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะ Push Start ในปัจจุบัน 50,000 กิโลเมตรนะครับ 56,000 กิโลเมตรนะครับ มีหน้าจอ HUD Display ให้เท่ๆเช่นเดิมนะครับ เปิดแอร์ก่อนร้อนแล้วกันนะครับ ปรับความแรงได้ 7 ระดับ ปรับอุณหภูมิ มีทั้งแอร์แล้วก็ฮีตเตอร์นะครับ ปรับทิศทางได้ 3-4 ทิศทาง มีระบบแอร์ auto ด้วยเยี่ยมเลยนะครับ มีไฟฟ้าหน้าไฟฟ้าหลัง คอนโซลด้านหน้านะครับเป็นพลาสติกสีดำนะครับ ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยงาม มีหน้าจอ HUD Display นะครับสำหรับบอกความเร็วนะครับ แล้วก็โอ้พลาสติกยังไม่แกะเลยฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวว่าขออนุญาตแปะไว้ก่อนละกันนะฮะ จะได้ดูใหม่หน่อยเนาะ ด้านหน้าก็จะมีลำโพง tweeter ให้หรือลำโพงเสียงแหลมมาให้คอนโซลก็ค่อนข้างเนียนนะฮะ ระบบความปลอดภัย Airbag คู่พร้อมกับเบรก ABS หน้าจอ command เป็นระบบสัมผัสนะฮะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ FM AM ได้นะครับ เข็มทิศอะไรมีให้ครบ หรือใครไม่ถนัดกดตรงนี้จะมากดแป้นตรงนี้ก็ได้นะฮะ เลือกได้เหมือนกันนี่นะครับ สามารถเลือกได้เหมือนกัน เลือกความบันเทิงต่อบลูทูธ USB อะไรได้หมดเลย ที่ชอบมาก ๆ เลยคือดีไซน์ด้านล่างฮะ ใช้ หนังเป็นแบบ soft touch นิ่มๆนะฮะ สีดำตัดก็ได้สีแดงแบบค่อนข้างเท่โดดเด่นไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยนะครับ ค่อนข้างเท่มาก แล้วก็ตัว รูแอร์นี่ก็ชอบนะฮะ มาในสไตล์แบบเหมือนเครื่องบินเลยนะครับ เป็นกลมๆเท่มากๆเลย พวงมาลัยนะครับ ค่อนข้างเบาเลยนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับนะครับ ขับง่ายสบายๆนะครับ มีmultifunction ให้ข้างเดียวนะครับ เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ วางสายโทรศัพท์สั่งงานด้วยเสียง แล้วก็วัสดุถือว่ายังสวยงามสมบูรณ์นะฮะ โลโก้อะไรก็ยังสวยไม่เปื่อยไม่ลอกนะครับ พวงมาลัยถือว่าสวยเลย ด้านล่างเป็นช่องใส่ CD DVD นะครับ เล่น DVD ได้ แล้วก็มีสล็อตใส่ SD card ด้วยนะฮะ มี USB ให้ 2 ช่อง AUX 1 ช่อง รูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้ามาให้อีก 1 รู ถือว่าให้มาครบเลย แล้วก็วัสดุภายในถือว่าดีไซน์การตกแต่งออกมาเนี่ยเท่ค่อนข้างแบบแม่โฉบเฉี่ยวมากเลยนะฮะ ใช้ลายคาร์บอน Kevlar ตัดกับหนังสีดำด้ายสีแดง ตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ CVT ใช้งานง่ายๆ สบายๆ มีmanual mode มาให้ด้วยนะฮะ ลดเกียร์เพิ่มเกียร์ได้ง่าย ๆ เลย แล้วก็มีโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตด้วยนะฮะ เพิ่มอัตราเร่งนะครับสำหรับใครที่อยาก แรงมาแบบว่าเร่งทันใจนะครับก็มีโหมดสปอร์ตมาให้นะครับแล้วก็มีเบรกมือแบบมาตรฐานทั่วไปร่องวางแก้วน้ำให้เท่ๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะตกแต่งด้วยลายคาร์บอนเคฟลานะฮะให้ความรู้สึกสปอร์ตมากๆกระจกไฟฟ้า4บานเลยที่คนขับเป็นแบบออโต้ด้วยแล้วก็กระจกมองข้างนะครับพับด้วยระบบไฟฟ้านะครับปรับข้างด้วยระบบไฟฟ้ามีปุ่ม auto start auto stop แล้วก็ traction control on off มาให้เรียบร้อยกระจกมองหลังนะครับโล่งๆแบบมาตรฐานทั่วไปไม่มีเซ็นเซอร์อะไรนะครับที่บังแดดนะฮะ ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะฮะมีไฟส่องสว่างมีกระจกแต่งหน้าให้แต่ไม่มีไฟส่องสว่างเนาะทั้งสองฝั่งก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยไฟเพดานนะฮะก็จะเป็นแบบสวิตช์เดียวเลยนะครับสวิตช์เดียวใช้ได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยมีสวิตช์ทางเดียวนะครับไม่ได้แยกอะไรเพดานครับสวยงามไม่มีเจิมอะไรถือว่าเรียบเนียนเลยใสๆเลยนะฮะสะอาดสะอ้านสวยงาม โอเคเจ้าของเดิมให้อะไรเรามาบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสำเนารถก่อนนะครับ คันนี้นะฮะเป็นโมเดลผลิตปี 2016 นะฮะแต่ลูกค้าซื้อหน้าโชว์รูมต้นปี 2017 นะครับแล้วก็จดทะเบียนกลางปี 2017 ด้วยป้ายโอ้ป้ายสวยนะฮะ596 ป้ายกรุงเทพตั้งแต่มือแรกเลยนะครับ มาสด้าสีน้ำตาลคันนี้รถบ้านนะฮะไม่ใช่รถประมูลนะฮะมาสด้า2เลขตัวถังลงท้ายด้วย W241434 เลขเครื่องยนต์ P350215079 เบนซินล้วนๆ 1,300 ซีซีเป็นเครื่อง4สูบ93 แรงม้านะครับผู้หญิงขับนะฮะมือแรกมือเดียวเดี๋ยวใครอยากดูเล่มจริงทักฝ่ายขายกันมาได้นะครับ มีคู่มือไหมมีครบเลยนะครับ เอ้าแฟ้มมาแล้วหนาเตอะเลยนะฮะแฟ้มเริ่มเทิมเลยนะครับโอ้ให้อะไรมาเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะเนี่ย คู่มือฮะรุ่นนี้หนามากอ่านกันไหวไหมนะฮะ แฟ้มคู่มือหนามากเลยนะครับแล้วก็ตัวสมุดเช็คระยะมีให้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ออกรถนะฮะมกราคม 2017 นะครับ ชื่อตรงกันในสำเนานะสีไทเทเนียมแฟลช อะไร metallic หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็เลขตัวถังนะครับลงท้ายด้วย W241434 เลขเครื่องยนต์ P3 ลงท้ายด้วย 15079 นะครับกรุงเทพนะออกที่กรุงเทพนี่เอง นะครับ แล้วก็ ประวัติ service นะครับ ครบถ้วน เช็คระยะครบถ้วนเลยนะครับเยี่ยมเลยนะครับเช็คหมื่นโล 20,000 โล 28,000 35,000 45,000 ปัจจุบัน 50,000 แล้วเดี๋ยวก่อนออกรถผมเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้อีกรอบหนึ่งโอ้ถือว่าดูแลค่อนข้างดีนะฮะบิลเบิร์นอะไรเจ้าของเดิมยังเก็บไว้ครบถ้วนเลยนะครับนี่นะฮะบิลอะไรยังเก็บไว้ให้ครบถ้วนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวใครอยากดูเอกสารอยากดู book อยากดูเล่มก็ทักฝ่ายขายกันมาได้นะฮะเดี๋ยวไปลองขับกันเลยไปบอกเลยนะครับว่าในไซส์นี้เนี่ย Mazda 2เนี่ยขายดีมากเพราะว่าประหยัดน้ำมันจริงๆนะครับ ประหยัดยิ่งกว่าติดแก๊สอีกนะ 23 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าสุดยอดนะครับ เทคโนโลยี Skyactiv นะครับ ตอนออกป้ายแดงก็มีทั้งเครื่องเบนซินเครื่องดีเซลนะฮะ แต่ขายไปขายมารู้สึกคนจะนิยมเบนซินมากกว่านะครับ ช่วงล่างนุ่มนวลนะฮะ เบรกดีเยี่ยมนะครับ แอร์เย็นสบาย มีกล้องมองหลังให้ด้วย เพิ่มความสะดวกสบาย แล้วก็พวงมาลัยค่อนข้างเบามากนะฮะ ถือว่าขับง่ายเลยนะครับ เหมาะสำหรับ วิ่งทางไกลก็ได้นะฮะ พูดถึงเห็นเครื่องเล็กๆอย่างเงี้ย เวลาไปวิ่งทางไกลนี่โหเหยียบมันมากๆนะฮะ แล้วช่วงล่างก็ถือว่าดีนะฮะ ก็เรียกว่าจะเป็น eco car ก็ไม่เชิงนะฮะ ไซส์ก็เรียกว่า สูสีกับพวก city car นะฮะ เวลาออกทางไกลรู้สึกขับแล้วมั่นใจนะฮะ ค่อนข้าง firm โครงสร้างค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ช่วงล่างหนึบมากนะยึดเกาะถนนเท่าที่ขับดูเนี่ยผมเคยขับถึงประมาณ 140 ก็ไม่ปลิวนะฮะ เรียกว่ามันจริงๆเลยกับ Mazda 2 นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว กับความสนุกในการขับขี่พวงมาลัยก็เบานะฮะ แล้วก็วงเลี้ยวถือว่าแคบมากเลยนะฮะ กับรถนี่สบายๆเลยนะฮะ เรียกว่าทั้งคล่องแล้วก็ทั้งหนึบด้วยช่วงล่างนุ่มนวลนะ เรียกว่าขับสนุกสไตล์ซูมๆเลย เบรกอะไรก็ดีเยี่ยมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไป ฟังราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับไป ก็รีวิวเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเจ้า 2017 Mazda 2 5 ประตูเครื่องเบนซิน 1.3 High Connect ไมล์ 50,000 ครับ เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียว ผู้หญิงขับนะฮะ อย่างที่บอกแล้วประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 50,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคานะครับ ก็ดูกันไปเรียบร้อยแล้วผิวพรรณเดิมหมดนะฮะ มีเก็บสีบ้างอย่างที่รีวิว เดี๋ยวจบคลิปนี้ยังไงขออนุญาตไปเข้าอู่สีเก็บงานให้ละกันนะฮะ อ่ะสุดยอดนวัตกรรมนะฮะแห่งความประหยัดนะถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรไม่อยากให้พลาดเลยนะครับนานๆจะเข้ามาทีกับ Mazda 2 Hatchback Skyactiv นะอ่ะปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะครับ 419,000 บาท พิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ ทั้งใน Facebook และ YouTube ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ลดได้เลยอีก 20,000 เหลือเพียง 399,000 บาท
ทุบราคากันไปเลย ลดกระหน่ำ summer sale เหลือเพียง 379,000 บาท
รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะ จะเอารถเข้าศูนย์ Mazda ให้เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยอ่ะ รถสวยยังไม่นานนะ ยังไงไม่ต้องรอล้างเสร็จไม่ต้องรีวิวกันอีกรอบนะ ไม่ต้องรอนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทัน ยังไงดูคลิปนี้จองได้จองเข้ามาเลยฮะ จัดไฟแนนซ์จัดได้จัดเลยฮะ ยังไงเดี๋ยวเก็บงานให้รับรองออกมาสวยแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ก็ทักกันมาได้เลยนะครับ ที่ Line Official ของเรา ID Line @19sp ค้นหาเป็นที่ของเราได้ง่ายๆไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าจะมารถไฟฟ้า BTS นะครับ ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่ง ให้ถึงสถานีฟรี รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.